ผัดขี้เมาดังไกลจนต่างชาติแห่แชร์สูตร ลองกินแล้วบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอร่อยเวอร์ ก็เล่นเอาชาวเน็ตต่างชาติแห่คอมเมนต์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน C Comment คลิปนี้สนับสนุนโดย YouTube Premium ของแท้ราคาถูกใช้เมลตัวเองได้ต่ออายุได้ทุกเดือน ดูแลตลอดอายุการใช้งานสมัครง่ายมีแอดมินคอยให้บริการ พิเศษราคาเพียง 69 บาท สนใจสแกนไลน์หรือว่าจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย สวัสดีครับทุกคน ผัดขี้เมาเมนูแบบไทยๆเนี่ยก็เริ่มได้รับความนิยมในหมู่ของชาวต่างชาติแซงหน้าเมนูคลาสสิกอย่างผัดไทยในบางพื้นที่ไปแล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าผัดขี้เมาเนี่ยก็มีรสชาติที่จัดจ้านเข้าถึงความเป็นไทยแท้ ทั้งเผ็ดแล้วก็รสชาติเข้มข้น ต่างชาติที่เคยชินกับอาหารรสอ่อนพอได้มาลองกินอาหารที่มีความหลากหลายทางรสชาติและกลิ่นหอมเฉพาะตัวอย่างเช่นผัดขี้เมาเนี่ยก็มักจะรู้สึกว้าวและบอกว่าเนี่ยแหละมันคือของจริงที่มาจากประเทศไทยนะฮะอีกทั้งเนี่ยสมัยนี้ชาวต่างชาติแล้วก็นักกินต่างชาติเนี่ยก็จะเริ่มเบื่อเมนูเดิมๆแล้วนะครับเขาเนี่ยก็แค่อยากลองกินของใหม่บ้างเท่านั้นแล้วก็เมนูอย่างผัดไทยผัดซีอิ๊วแล้วก็กะเพราเนี่ยก็เข้าถึงแล้วก็ทำเองได้ง่ายนะครับต่างจากผัดไทยที่ทำที่บ้านได้ค่อนข้างยากนะส่วนหนึ่งเลยเนี่ยก็มาจากกระแสออนไลน์ที่ผลักดันอย่างเช่นคลิปรีวิวอาหารบนโซเชียลมีเดียต่างๆที่ทำให้ผัดขี้เมาเนี่ยก็กลายเป็นไวรัลพอมีคนรีวิวเนี่ยต่างชาติคนอื่นก็เลยอยากจะลองตามแล้วก็มาแชร์สูตรกันแล้วก็ลองทำกินเองที่บ้านนะฮะงั้นเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันเลยดีกว่านะครับว่าเขานั้นจะคิดเห็นกันอย่างไรกับผัดขี้เมาของไทย คอมเมนต์แรกเลยนะครับนี่มันสุดยอดมากเลยนะเนื่องจากเป็นอาหารที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศไทยผัดไทยเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวเลือกแรกของเราแต่ว่าผัดขี้เมาเนี่ยแหละก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับประเภทก๋วยเตี๋ยวผัดแบบเผ็ด คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับฉันทำตามสูตรมาแล้วนะและแม่สามีของฉันนะก็เป็นคนที่เรื่องมากแต่ฉันก็อยากให้เธอลองกินดูสรุปแล้วเธอก็ชอบมันมากแล้วก็ถามฉันว่าทำเองเลยเหรอนี่มันอร่อยกว่าร้านอาหารเป็นพันเท่าเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาน่าจะเป็นคนไทยนะครับผัดไทยเนี่ยอาจจะเป็นอาหารที่คนพูดถึงเกินจริงมากที่สุดก็ได้นะเพราะในความเป็นจริงแล้วนะเราก็ไม่ได้กินผัดไทยทุกวันผัดขี้เมาแล้วก็ผัดซีอิ๊วนะก็เป็นอาหารเส้นที่พบเห็นได้ทั่วไปในที่นี่และคุณนะก็ทำได้ดีมากจริงๆรับรอง คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ไม่หรอกมั้ง มันไม่ได้ถูกประเมินค่าสูงเกินไปนะ แต่ว่ามันก็ต้องทำตามสูตรให้ถูกต้องด้วยถึงจะอร่อย และร้านอาหารไทยแถวบ้านของฉันอ่ะเขาก็ทำออกมาได้รสชาติดีมาก ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ผัดขี้เมาเนี่ยเป็นอาหารไทยจานโปรดของฉันเลยนะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยฉันก็ชอบทานคู่กับเส้นเล็กมากกว่า ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ฉันเคยทำงานในร้านอาหารไทยนะ แล้วผัดขี้เมาเนี่ยก็เป็นเมนูที่ทำตามได้ง่าย และมันก็อร่อยมากด้วย คอมเมนต์ต่อมานะครับ วันนี้เนี่ยฉันก็ได้ลองกินเมนูนี้เหมือนกัน ตอนมื้อเที่ยงที่ร้านกาแฟในเมืองไทย มันอร่อยมากเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับสำหรับฉันเนี่ยนี่มันคือผัดซีอิ๊วแบบเผ็ด หรือที่รู้จักกันในชื่อผัดขี้เมา หรือว่าบะหมี่ขี้เมาก็น่าจะได้ มันก็ต้องมีใบกะเพรา โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเหมือนกับผัดกะเพราเลยนะ แต่มีเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ผักมากกว่า ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ นั่นเป็นอาหารที่น่ากินมากในพื้นที่ของฉันเลยนะ มันดูน่าอร่อยมากเลย และฉันนะก็แทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะทำมัน มีซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชียหลายแห่งอยู่ใกล้บ้านของฉันด้วย ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ คล้ายๆกับผัดกะเพราเลยอ่ะ มันเป็นเมนูโปรดของฉันในโลกนี้เลยนะ ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ในการผัดเหรอ เนี่ยมันใหม่สำหรับฉันเลยนะ ฉันไม่เคยกินผัดขี้เมาแล้วได้รสชาติที่มันถูกใจเลยอะแต่ว่าสิ่งนี้อาจจะทำให้ฉันไปในทางที่ถูกต้องแล้ว ขอบคุณนะ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ฉันชอบผัดขี้เมามากเลยนะ และผัดไทยเนี่ยก็เป็นก๋วยเตี๋ยวจานแรกเลยที่ฉันเคยสั่ง แต่เมื่อฉันสั่งผัดขี้เมาได้ ฉันก็ลืมผัดไทยไปเลย ตอนนี้ร้านอาหารมันก็ต้องดีจริงๆ และก็ทำอะไรที่มันแตกต่างออกไป เพื่อให้ฉันอยากจะกินผัดไทยมากขึ้น มีร้านอาหารหลายร้านเลยที่ผัดไทยน่ะมีรสชาติที่ไม่ค่อยดี และราคาน่ะก็ยังแพงมาก ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ผัดขี้เมาเนี่ยรสชาติค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ แล้วก็มีรสชาติที่สม่ำเสมอเกือบจะตลอดเวลาในการทาน ซึ่งผัดไทยเนี่ยมักจะขาดสิ่งนี้ไป ดูเหมือนว่าทุกๆร้านเนี่ยเขาจะทำแบบนี้กันเป็นแบบของตัวเองสินะ แต่ว่าเจอผัดไทยที่ดีนะมันก็ไม่มีอะไรที่จะเอาชนะได้นะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ผัดขี้เมาเนี่ยเป็นอาหารไทยจานโปรดของฉันเลยนะ คิดว่าฉันชอบมันนะ เพราะว่ามันทำไม่ได้เหมือนที่ร้านอาหาร ดังนั้นมันก็จึงเป็นอาหารที่พิเศษจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ เหมือนกันเลย ฉันก็คิดว่าตัวเองทำอาหารได้เก่งมากนะ แต่ฉันก็ไม่เคยลองทำผัดขี้เมา หรือว่าผัดซีอิ๊วได้แบบร้านอาหารเลย เพราะว่าฉันไม่มีกระทะแบบจีน แต่ว่าตอนนี้มันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ต่างชาติท่านต่อมานะครับ สมุนไพรทั้งหมดในสูตรนี้ฟังดูมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากเลยนะ แล้วอาหารที่ทำเสร็จนะก็ดูน่าอร่อย ง่ายแล้วก็รวดเร็ว สูตรนี้ต้องลองทำตามแล้ว ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาบ่นร้านอาหารไทยในอเมริกานะครับ เนี่ยแหละมันอาหารไทยแท้แต่ว่าไม่มีขาย ฉันมาจากแวนคูเวอร์นะ เรานะมีร้านอาหารไทยปลอมๆมากมายที่ขายแต่ผัดไทยที่ใส่ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ผัดซีอิ๊ว เห็นไหมล่ะ ร้านส่วนใหญ่นะไม่มีแม้แต่ก๋วยเตี๋ยวผัดขายด้วยซ้ำอ่ะ อาจจะมีร้าน3ใน10ร้านอ่ะที่ขายก๋วยเตี๋ยว ซึ่งทำให้ฉันคิดถึงซีแอตเทิลมากเลย เพราะว่าร้านอาหารไทยส่วนใหญ่ที่นั่นน่ะเขามีก๋วยเตี๋ยวขาย ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ฉันหาอาหารไทยที่กินได้ยากมากเลยอ่ะ เพราะฉันไม่ชอบเครื่องเทศที่เผ็ดร้อนจัดของมัน และไหนจะมีเนื้อสัตว์ที่มีส่วนผสมแปลกๆด้วย ฉันก็เลยไม่ชอบมัน แต่ว่าคราวนี้ผัดขี้เมาฉันก็สนใจมันมาก แล้วก็เป็นเมนูที่ทำให้ฉันอยากจะกินมัน เพราะมันดูน่ากินมากเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ สิ่งเดียวที่ฉันจะพูดได้กับผัดขี้เมาเลยก็คือ อร่อยและอร่อย รอไม่ไหวแล้วที่จะกลับบ้านไปทำอาหาร ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ฉันเพิ่งทำผัดขี้เมาเวอร์ชั่นดัดแปลง โดยใช้พริกสำเร็จรูป เต้าหู้สำหรับโปรตีน แครอทและซูกินี่สำหรับผัก มะขามเปียก ซีอิ๊วดำและน้ำตาลสำหรับซอส และผลที่ได้เนี่ยมันสุดยอดไปเลย เนี่ยแหละมันคืออาหารจานโปรดของฉันในโลก และฉันก็รอมันมานานเกินไปจริงๆ กว่าจะได้เรียนรู้วิธีทำมันเนี่ย ขอบคุณมาก และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย